ยาย กินทุเรียนไหม
กินสิ
เอากินเหรอ กินก็ลุกสิ โอ้โห กินสิ กินเหรอ จะกินไม่กิน
กิน
อ้าว
โอ้ มาแล้วเหรอ
มาแล้วสิจ๊ะ กินเข้าไปเลย
เออ กินเลยเหรอ
อ้าว ไม่กินใช่ไหม ไม่กินฉันกินนะ โอ้โห เป็นไง หวานไหม หวานมันหอมเนาะ ทุเรียนมาจากจังหวัดตราด
คงจะกินไม่หมดเนี่ย
คงจะกินไม่หมด ไม่เป็นไร หวานมันมากเลยทุเรียนอันเนี้ย มั่งรสชาติอะ
โอ้ย หวานชื่นใจ
หวานชื่นใจ เอาชื่นใจก็กินเข้าไป โอ้โห นี่
น่าจะกินไม่หมดจะมั้ง เม็ดลีบ
เม็ดลีบ กินเข้าไป กินไม่หมดก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ได้ เนื้อเยอะ ชื่นใจไหม
ชื่นใจ
บอกขอบคุณค่าดิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC นะคะ
ขอบคุณ FC นะคะ
ที่ส่งทุเรียนมาให้ยาย
ที่ส่งทุเรียนมาให้ยาย
แล้ว อื้อหือ อื้อหือ
ไม่หมด
เหรอ
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ เออ อื้อหือ
เม็ดลีบ
เม็ดลีบ
กินไม่หมดนะ
กินไม่หมดก็เก็บไว้ก่อน